Hi สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสุพิชฌาย์ family กันอีกเช่นเคย มาดูกันค่ะว่า วันนี้คุณแม่จะนำเสนอเมนูอะไร ทุกคนพอเดาออกไหมคะว่ามันคืออะไร โอ้โห เด็ดใบกะเพราขนาดนี้ เดาไม่ออกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะไปทำอาหารนะคะ คุณแม่ก็จะมายืนคุมงานก่อนค่ะ เบิ่งดูค่ะนายสั่งไงอุ้ยจังเป็นคักแห้ง ไปค่ะ ไปเริ่มทำอาหารกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปในกระทะนิดหน่อยค่ะ โอ้โห นี่อุตส่าห์นิดหน่อยเนี่ย แล้วก็ตามด้วยพริกกระเทียม แล้วก็ปลาหมึกที่เราต้มไว้แล้วค่ะ ตามด้วยพริกหยวกแล้วก็ผักต่างๆเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะเริ่มปรุงกันเลยนะคะ โดยที่ปรุงด้วยรสดี ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำตาล แล้วก็ซอสหอยค่ะ ซอสหอยใส่ลงไปเยอะค่ะ เพื่อความนัว เมื่อเราปรุงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ พอคนให้เข้ากันแล้ว เราจะทำการซิมรสค่ะ แซ่บบ่แซ่บก็ซิมเบิง แต่เชฟบอกว่าแซ่บอีหลีจ้า เมื่อเราปรุงอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไป และพอใบกะเพรายุบจักหน่อย แล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ แถมวันนี้ยังมีเมนู ต้มจืดแตงกวายัดไส้หมู เอ้ย หมูยัดไส้แตงกวา เอ้ย อันแรกก็พูดถูกแล้วไม่ใช่เหรอวะ เออ ช่างมันเลยค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกันทุกคน ถ้าถามว่าคุณแม่ชอบกินอะไรมากที่สุด ก็บอกได้เลยค่ะว่า ชอบกินทุกอย่างเลยจ้า เอ๊ะเอ๊ะ แต่ว่าไก่ที่เห็นเนี่ย เราทำมาตั้งแต่เที่ยงแล้วนะคะ แต่ว่ากินไม่หมดจ้า แต่เมนู The Best ของวันนี้ ก็ต้องยกให้ผัดกะเพราจริงๆค่ะ คือว่าอร่อยลืมกลืนแล้วค่ะ เพราะว่าติดคอ <laughs> ไม่ใช่ อร่อยจริงๆนะทุกคน คืออร่อยทุกอย่างเลยค่ะ อร่อยจนไม่รู้จะพูดยังไง มันอร่อยแบบเต็มสิบไม่หักเลย กับข้าวในวันนี้สามารถไปทำกันได้นะคะ บอกเลยว่า อร่อยแบบแซ่บนัวปังเวอร์ ตาจอรอยังบอกเลยค่ะว่าแซ่บอีหลี สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บายบาย จุ๊บมั่ว